สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับหญิงมิ้มคนเดิมนะคะสำนักข่าว BFC วันนี้เราก็จะตะลอนทัวร์กันอีกแล้วนะคะ ไปพบพี่ๆที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยรถประจำตำแหน่งของพวกเรานะคะ ไปทุกที่ที่มีทางนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงติดต่อพี่เขาได้เลยนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีใครไปกับเราบ้าง ค่ะตอนนี้สมาชิกก็ครบแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาบ่าย 3นะคะ ที่ล้อเราจะเคลื่อนค่ะ ไปกันเลยดีกว่า แล้วเราถึงนครสวรรค์เมื่อไหร่แล้วเราจะอัดต่อกันนะคะไปค่ะตอนนี้เราก็พักรถกันอยู่ที่อ่างทองนะคะ ตอนนี้พี่ๆเขาก็แอบไปซื้อของกินกัน เดี๋ยวยังมิ้มไปซื้อมั่งดีกว่า
โอ้โหวิ่งเร็ว
ซื้อเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปตามที่จุดมุ่งหมายของเราจะไปแล้วนะคะ ก็คือจังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง แต่ไม่รู้จะไปยังไง ต้องให้พี่วิชัยนะคะ พาไปไปดีกว่า
มาถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะหาที่จอดรถอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะจอดตรงไหนดี แล้ว สวรรค์ก็ไม่ไหวนะไม่ไหวจะเคลียร์
โอ้โหเวทีแบบ นู่นไงแวบๆตรงนู้น
โอ้มันคงเต้น
ให้เขาอยู่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานกันแล้ว โอ้โห เวทีไกลมาก เราต้องเดินไปตรงโน้นเลย ตรงนู้นคือเวที โอ้โห ไกลจริงๆ ตอนนี้นะคะ BFC กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเราก็เลยแวะรับประทานอาหารกันค่ะ แต่ว่างานนี้นะคะมีชื่อว่าสีสันหรรษาฝูงปลาเปิดบ้านใหม่ประเพณีลอยกระทงบึงบอระเพ็ด 2552 นะคะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ได้มาเยือนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แล้วก็ได้มาเที่ยวบึงบอระเพ็ดด้วย แต่ว่าพี่น้องของเรากำลังสั่งอาหารเลย ตอนนี้หญิงมิ้มหิวมากแล้ว หิวมากๆเลย อย่าได้อิจฉากันเลย เดี๋ยวจะทานเผื่อนะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่ BFC โดนพิธีกรเรียกออกไปร้องเพลงบนเวทีนะคะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มีทุกที่ของพี่บี้จริงๆ รักมากมาย อันนี้ก็เป็นนะคะสถานที่ที่พวกเราได้มานั่งกันนะคะ ดูพี่วีวีสิคะเก๊กสวยใหญ่เลย เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศแฟนคลับดีกว่าว่า มาเชียร์พี่บี้กันขนาดไหน ค่ะเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ๆอยู่หลังเวทีค่ะ ส่วนพี่ๆนักร้องนักแสดงที่โชว์จบไปแล้วทำให้เรามีความเพลิดเพลินมาก ยังไง BFC นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์กันนะคะ ที่บึงบอระเพ็ดค่ะมีที่เที่ยวเยอะมากมายเลย ตอนนี้พี่ๆจะมาแล้วไปดูกันเลย ที่คนจบพี่ๆก็จบลงแล้ว ในเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกัน BFC on tour ครั้งนี้โอ้ยสนุกมากเลยตอนนี้ขายของกันวุ่นวายเลยนะคะจากชาวแฟนคลับ นครสวรรค์นะคะ ตอนนี้หญิงก็ขอตัวกลับบ้านนอนก่อนนะคะจะตี 3แล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็ตี 4โอ้ย BFC on Tour คราวหน้าจะเจอกันที่ไหน จังหวัดไหน ติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ